สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้เป็นคลิป podcast เล่าเรื่องผีนะครับ ส่วนใครที่รอคลิปล่าท้าผีหรือคลิปลองของอยู่ยังไงก็ใจเย็นรอนิดนึงนะครับ ช่วงระหว่างก่อนสงกรานต์กับหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปถ่ายกันได้เป็น10คลิปแล้ว แต่สถานที่บางสถานที่ที่เขาแนะนำมาเนี่ยเรายังไม่เจอเหตุการณ์หรือถ่ายคลิปติดอะไร เราจึงรู้สึกว่า คลิปที่เราถ่ายกันไปเนี่ยมันไม่น่าสนใจ อย่างที่บอกแล้วครับปกติคลิปที่เห็นในบน YouTube เนี่ยเป็นคลิปที่เราเลือกมาแล้วทั้งนั้น ฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราถ่ายทุกคลิปแล้วติดทุกคลิปนะครับสำหรับคนที่ เป็นขาประจำที่ดูประจำอยู่แล้วเนาะก็อาจจะเข้าใจ แต่ส่วนใครที่เป็นคนใหม่อาจจะ ไม่เข้าใจตรงจุดนี้ ซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่า อาจจะมองว่ามันเวอร์เกินไปผมอยากจะบอกว่าไม่ได้เวอร์ครับเบื้องหลังจริงๆเราถ่ายกันเยอะมาก แต่แค่ที่คุณเห็นในบนคลิปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเราเลือกมาแล้วทั้งนั้นครับ ให้เข้าใจเนาะ ก็ยังไงก็ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับยังไงก็ฝากผัดหมี่โคราชนะครับ4ห่อ100นะครับส่งทั่วประเทศนะครับรับสินค้าภายใน 1-3 วันนะครับสั่งซื้อได้ผ่านทางลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับได้ทาง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับยังไงฝากผัดหมี่โคราชด้วยนะครับ คลิปวันนี้ที่ผมจะมาเล่าเนี่ยเป็นคลิปที่เป็นกระแสก็คือเงาดำที่ปีนบนกำแพง ที่หลายๆคนมองว่าเป็นการโกหกเฟกหรือการสร้างภาพนะครับอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล ผมจะไม่ได้ว่าหรือจะว่าคุณจะมองผมยังไงอันนั้นแล้วแต่พวกคุณเลยนะครับตามความเชื่อแต่ละคนเราไม่เท่ากันฉะนั้น ผมก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พวกเราทำเราไม่ได้เฟก เราไม่ได้มีการตัดต่อเพราะผมย้ำไปหลายรอบแล้วว่าพวกเราตัดต่อกันไม่เป็นนะครับ สิ่งเราผมจะเล่าย้อนไปที่เหตุการณ์วันนั้นที่ก่อนที่เราจะไปถ่ายกัน ตอนนั้นเราจำได้ว่าคลิปเนี้ยจริงๆเราจะไม่ได้ถ่ายตรงสถานที่นี้ที่ตรงที่เป็นบ้านร้างที่ผูกคอตายนะ คลิปที่เราวางแผนไว้ก็คือบ้านที่มีการฆาตกรรมมีการฆ่าในบ้าน ซึ่งจำได้ว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันไกลพอสมควรตอนนั้นเราก็เลยวางแผนว่าเราจะออกกันประมาณ 4 ทุ่ม แล้วไปถึงสถานที่นั้นประมาณ 5 ทุ่ม แล้วก่อนจะเดินสำรวจหรือดูเส้นทางการเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามีงูมีคนบ้าไหมหรือมีโจรมีอะไรไหมเนี่ยก็จะน่าประมาณสัก วางแผนกันว่าสักเที่ยงคืนแล้ว ก็จะเริ่มถ่ายคลิปกัน ผลปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเราวนหาสถานที่บ้านหลังเนี้ยเราหาไม่เจอ บ้านที่มีการเหตุฆาตกรรมเนี่ย เราวนไปเป็นชั่วโมงจนไม่เจอจนรู้สึกว่าตอนนั้นจำได้ว่าเหตุการณ์มันเริ่มเครียดแล้วเพราะว่ามันเลยเวลาเลยแผนที่เราวางเอาไว้แล้วว่าเราจะมาถ่ายตรงนี้ จนก็เลยคุยกันว่างั้นกลับไปตั้งต้นที่เดิมก่อนแล้วคุยกันว่าจะเอายังไงเพราะตอนนี้มันหาสถานที่ไม่เจอมันเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเครียดละมันเริ่มหงุดหงิดละ ก็เลยคุยกันใหม่ว่าเอายังไงเรากลับตั้งต้นเราก็กลับรถกลับมาที่บ้านคืน ตกลงยังไงเราจะยกเลิกไม่ถ่ายไหม หรือยังไงก็คุยกัน3คนคือคลิปเนี้ยเราไปกันแค่3คน ก็คุยกันว่าตกลงว่ายังไงต่อสุดท้ายพี่ไอ้ก็เลยเสนอมาว่าเขามีสถานที่ที่นึง เป็นบ้านคนผูกคอตายซึ่งก็มีคนเล่าให้ฟังว่าเขามีคนเคยเจอตรงนี้ว่าเคยเห็นเหตุการณ์ เหมือนก็เคยเจอดีในบ้านหลังเนี้ย มาก่อนแล้วก็เลยว่าอ่ะโอเคตอนนั้นไม่ได้ถามอะไรมาจำได้ว่าด้วยความที่ว่า อ่ะลองดูตรงไหนก็ได้ว่าช่างมันไม่รู้กัน ถ้าถ่ายไม่ติดคลิปนี้ก็ไม่ต้องเอาลงทาง YouTube ก็แค่นั้น อ่ะแต่ขอให้ว่าให้อยู่ในแผนกำหนดการที่เราต้องถ่ายก่อน อ่ะปรากฏว่าเราตอนนั้นจำได้ว่า ออกเดินทางจริงๆก็ประมาณสัก ที่กว่าจะไปถึงตรงบ้านที่ผูกคอตายเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนกว่าแล้ว แต่รู้สึกว่ามันก็ดึกมากแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ต้องไปสำรวจที่ทางก่อนจะเข้าก่อนว่าเอ้ยมันมีงูไหมหรือมีคนบ้าไหมมีโจรไหมอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าสิ่ง ที่เราไปว่าทำไมหลายคนถามว่าทำไมไม่ไปคนเดียวทำไมไปคนเยอะ จริงๆผมบอกว่า3คนนี่ก็น้อยมากแล้วนะ ในสิ่งที่ว่าเราไม่ไปคนเดียวไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราต้องเซฟตัวเลยที่สุดก็คือนอกจากเรื่องอาถรรพ์หรือเรื่องพวกผีหรือวิญญาณแล้วเนี่ยเรายังจะต้องกลัวพวก สัตว์พิษหรือสัตว์เลื้อยคลานที่เพราะว่าบ้านร้างมันมีอยู่แล้วไม่ว่างูแมงป่องหรือตะขาบหรือ อะไรต่างๆฉะนั้นเราต้องระวังพวกนี้ไปด้วยอย่างที่ สองก็คือเรื่องคน บางทีมันมีคนเมายาเพราะบ้านร้างส่วนใหญ่มันจะเป็นแหล่งมั่วสุมของพวก ขี้เหล้ากันขี้เหล้าขี้ยาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมามั่วสุมกันแล้วก็บวกกับเรื่องคนที่สติไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะแบบมานอนในบ้านร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นสิ่งพวกนี้คือสิ่งที่เราต้องระวัง ฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยงอะไรที่มันเสี่ยงจนรู้สึกว่าเรา ไม่ปลอดภัยฉะนั้นเราจะไม่ทำ ผมแค่รู้สึกว่า3คนเนี่ยหรือ3หรือ4คนที่เราไปเนี่ยมันก็กำลังพอดีแหละในการสิ่งที่เราจะป้องกันในเรื่องพวกนี้ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิญญาณหรือเรื่องคนหรือเรื่องแม้แต่เรื่องของสัตว์แมลงมีพิษก็ตามอ่ะพอถึงสถานที่ตอนเราสำรวจ ในบ้านหลังเนี้ยก่อนจะเข้าเนี่ยผมต้องเล่าลักษณะของบ้านที่เราจะไปเข้าก่อนก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว ซึ่งในคลิปผมบอกว่ามันเป็นบ้านกลางป่าคือกลางป่าในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่กลางป่าเลยโดยที่ห่างถนนนะครับจริงๆบ้านหลังนี้ห่างตรงถนนเนี่ยไม่ไกลมากแต่เส้นทางถนนที่ติดเนี่ยบอกเลยว่าบ้านอีกหลังนึงเนี่ยห่างจากบ้านหลังเนี้ย 2-3 กิโลไม่แน่ใจว่ามากกว่า 2-3 กิโลหรือเปล่าคือแล้วตรงคือทางมันเป็นทางบ้านนอกอะเนาะเป็นทางป่าอย่างเดียวแล้วเส้นเนี้ยมันเป็นถนนลูกรังอะมันไม่ใช่ถนน ถนนลูกรังบอกว่าไม่แน่ใจว่าแต่ว่ามันเปลี่ยวมาก คือกว่าจะเจอบ้านอีกหลังนึงอ่ะมันห่างกันหลายกิโลมากแล้วรอบๆข้างๆทางเนี่ยมันก็เป็นแต่ป่า ฉะนั้นผมเลยมองว่าบ้านหลังเนี้ยเหมือนอยู่ใจกลางป่า เพราะว่า รอบๆบ้านเขาเนี่ย ไม่มีบ้านหลังไหนที่อยู่ใกล้บริเวณเขาเลย ก็ยังงงว่าทำไมมาสร้างบ้านตรงกลางป่าตรงนี้เป็นบ้านหลังเดียว ทั้งที่ว่าบ้านหลังนี้ก็มันก็ทางผ่านถนนนะมันก็ไม่ได้ห่าง ถนนไกลมากบางทีมันก็เดินประมาณสัก10-20 ก้าวเนี่ยมันก็ถึงเข้าบ้านได้แหละ แต่มันเปลี่ยวจริงๆบอกเลยว่ามันเปลี่ยวจริงๆ อ่ะคราวนี้ปรากฏว่าเราก็ยังสงสัยกันว่าทำไมบ้านหลังนี้มันแปลกเว้ยมาสร้างอะไรตรงแบบนี้ว่ามันไม่น่าจะมากล้ามาสร้างบ้านหลังนี้ณบริเวณนี้ได้อ่ะ คราวนี้เราก็เลยคุยกันว่าข้อมูลที่เราได้มาคืออะไรบ้างตอนนั้นพี่แอ๊กเล่าให้ฟังว่ามีคนเล่าให้ฟังว่ามีคนผูกคอตายในบ้านหลังนี้แต่ว่ายังไม่รู้ว่า ไอ้ ผูกคอตายตรงบริเวณไหนอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายคลิปกันเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ เดินสำรวจไปแล้วก็พูดไปอ่ะปรากฏว่าเริ่มถ่ายจริงๆเนี่ยก็ประมาณสัก ตีหนึ่งกว่าๆแล้ว อ่ะก็เริ่มรีบรีบรีบถ่ายให้จบ ปรากฏว่าพอเราจะไปถ่ายเนี่ยก็เดินไปเรื่อยสำรวจไปเรื่อยๆคราวนี้เราก็มาสะเอ็ดจุดหนึ่งที่เป็นตรงเชือก ผูกตรงขื่อด้านบนก็เลยถามที่คุยกันว่าเอ้ยใช่เชือกเส้นนี้หรือเปล่า ก็คือเลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะใช่มั้งเพราะว่ามันเป็นเชือกเดียวที่ว่าเหมือนเป็นรอยตัด ซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่าในความเชื่อผมที่ผมได้ยินมาจากผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า ถ้าบ้านไหนมีศพผูกคอตายเนี่ย เวลาสมมติ จะเอาศพลงจากขื่อเนี่ย เขาให้ตัดเชือก อันนี้ผมฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่มานะแต่ว่าบางคนก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาบอกว่าเขาไม่ให้ตัดเชือกเขาให้แกะเพราะว่าเป็นการเหมือนกับผูกปมหรือไม่ให้วิญญาณยึดติด กับขื่อหลังนี้เพราะไม่งั้น ดวงวิญญาณที่ยังไม่ถึงที่ตายเนี่ยอาจจะมาตายตรงเนี้ยซ้ำๆผูกคอตายซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอันนี้ผมไม่รู้นะว่าความเชื่อแบบไหนมันถูกต้องหรือยังไงเพราะว่า บางคนเขาก็บอกผมแบบนี้แต่ผมก็ฟังจากปู่ย่าตายายเขาก็บอกผมแบบนี้ซึ่งถ้าใครรู้ลองดูแล้วกันว่า ความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นยังไงลองคอมเมนต์ใต้มาดูนะครับ อ่ะคราวนี้จะเล่าต่อ ปรากฏว่าเราก็คุยกันไปนะว่า มีเชือกผูกตรงนี้แหละว่าตรงนี้เราก็เดินสำรวจไปสำรวจไป อ่ะพอถึงจุดที่ว่าเราได้เวลาพอสมควรละเราจะเริ่มทำพิธีแต่คราวนี้ผมก็จะมาปิดอาจจะปิดวิดีโอก่อนเพราะว่าเราจะมีทำพิธีอยู่2พิธีคือพิธีที่เป็นพิธีแรงก็คือมันมีเรื่องของเลือดมันมีเรื่องของพฤติกรรมไม่เหมาะสมฉะนั้นมันจะถ่ายคลิป on air ไม่ได้อย่างที่บอกคือมันมีกฎของทาง YouTube อยู่เพราะงั้นถ้าผมเอาลงเนี่ยช่องผมโดนแบนแน่ๆ อ่ะในส่วนหนึ่งที่เป็นพฤติกรรมแล้วส่วนที่2ก็คือการนำถวาย ข้าวหรือแล้วก็จุดธูปหรือการเชิญวิญญาณเราเรียกเขาเข้ามาจริงๆผมมองว่า2พิธีนี้ก็คือพิธีที่เรียกผีจริงๆคือพิธีแรกพิธีที่2คือเป็นพิธีสำรองแค่ว่าสามารถ on air บนคลิปได้แค่นั้นจริงๆเรามีทำกันทั้ง2พิธีนะทุกครั้งที่เราทำเราทำ2พิธีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกคือทุกคนจะเห็นแค่พิธีเดียว อ่ะพอปรากฏว่าเราทำพิธีแรกเสร็จปุ๊บพิธีที่2ก็ให้ลุงตุ่นก็เริ่มอ่ะใส่ข้าว จุดธูปแล้วก็อัญเชิญวิญญาณบริกรรมคาถาไป อะไรว่ากันไป จริงๆก่อนจำได้ว่า <coughs> ก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนั้นจำได้ว่ามีเสียงหมาหอนด้วยนะซึ่งหอนจริงหอนดังมากแต่ที่ไม่เข้าใจคือ เสียงหมาหอนน่ะมันไม่เข้าในคลิปซึ่งไม่ได้ยินในคลิปเนี่ยไม่ได้ยินเสียงหมาหอนเลยถ้าลองย้อนดูไปดูในคลิปแล้วจะเห็นว่า ผมไม่ได้ยินเสียงหมาหอนเข้ามาในคลิปเลยนะซึ่งตรงนี้ก็แปลกเหมือนกันยังงงๆอยู่ว่า หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็ไปคุยกันตอนหลังว่าทำไมเสียงหมาหอนมันไม่เข้ามาในคลิปเพราะว่าจำได้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจำได้ว่าหมาหอนมาก่อนแล้วหอนกันแล้วหอนช่วงระหว่างเราทำพิธีแล้วหอนนานมากตอนนั้นจำได้ว่าขนลุกขนชันกันตั้งแต่ตอนเริ่มมาหอนแล้วไม่รู้ว่าเพราะว่าหมา บิ้วเสียงหมาหอนเนี่ยบิ้วพวกเราหรือเปล่ามันเริ่มรู้สึกขนลุกมาก่อนละ พอช่วงระหว่างทำพิธีเสร็จช่วงนั้นก็จำได้ว่าก็ยืนรอกันอยู่สักพักนึงซึ่งผมก็มองว่าอ่ะ ก็ยืนรออยู่ทำอะไรก็พยายาม สำรวจเอากล้องเนี่ยเอากล้องมือถือของผมนี่แหละ ก็พยายามส่องไป รอบๆข้างรอบๆเขาเรียกว่า บริเวณรอบๆพอปรากฏว่าตอนนั้นจำได้ว่าพอผมหันมาอีกแวบหนึ่งจะได้ว่ามีเสียงพี่แอดกับเสียงตรงตุ่นมั้งเฮิร์ตขึ้นมาแล้วผมก็หันกล้องไปผมปรากฏว่าโอ้โหตอนนั้นตอนแรกว่าช็อกตาตั้งเลยมั้งว่า มันมีลักษณะเหมือนอย่างที่เห็นคนเนี่ยเป็นเงาแล้วก็วิ่งขึ้นบนกำแพงซึ่งคุณจะเห็นว่ามันจะมีรูตรงกำแพงใช่ไหมแล้วมันก็ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วปรากฏว่ามันก็เดินข้ามตรงหลังคา มันจะมีเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กเสียงคนเดินหลังคาแล้วก็ไปแล้วก็ออกไปอีกทางนึง ซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าเราตกใจมากว่าเฮ้ย นี่เราเห็นจริงๆเหรอเราเห็นเงา เราเห็นแบบใกล้ขนาดนี้แล้วว่าถ่ายติดขนาดนี้ตอนนั้นจำได้ว่าทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งกลัวคือไม่คิดว่า คือก่อนที่จะมาเนี่ยผมคิดว่าคลิปเนี้ยไม่น่าจะเจอด้วยซ้ำเอาจริงๆเพราะว่ามันผิดแผนตั้งแต่เริ่มแรกแล้วไม่คาดว่าจะเจอ ก็ปรากฏว่าโอ้โหมันเป็นคลิปที่ เราดันถ่ายติดเฉย ตอนนั้นก็บอกก่อนแล้วก็บอกโอ้โหแบบ เขาเรียกว่ากลัวก็กลัวแต่ก็ตื่นเต้นตอนนั้นก็จำได้ว่าเหมือนกับว่าพากันแพ้ก็กรี๊ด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 เหมือนกรี๊ดเหมือน สาวแตกอ่ะแล้วก็ วิ่งกันออกมาจนก็คุยกันว่าเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมเห็นเงาดำไหมปีนขึ้นบนกำแพงบอกว่าทุกคนเห็นกันหมดเห็นกันแบบ เห็นกันหมดเลยซึ่งทุกคนก็ช็อกตอนนั้นว่าช็อกกันมากแต่คราวนี้ของพวกไฟฉายหรือไอ้พวกของกระเป๋าที่เราเอามาทำพิธีเนี่ย คือมันบางอย่างมันต้องเอา บางอย่างมันสำคัญคือมันเป็นของที่ เราได้จากพระธุดงค์มาซึ่งมันไม่สามารถทดแทนได้ละ มันต้องไปเอา แล้วเขาเอาแล้วก็เลยคุยกันว่าเอายังไงกลับไปเก็บของไหมว่า ยังถ้าจะรอตอนเช้ากลัวของมันจะหายเพราะว่า สิ่งของสิ่งนี้คือ เราได้มาด้วยความบังเอิญจริงๆมันไม่สามารถ มีสำรองได้อีกแล้ว ก็ตัดสินใจว่าอ่ะ ก็จะได้สู้เสือก็ไปกัน3คนก็คือเข้าไปเก็บของแล้วก็รีบออกมา ถามว่าตอนนั้นระแวงไหมระแวงนะ เป็นจริงๆตอนช่วงก่อนที่ จะปิดคลิปเนี่ยคือตอนนั้นจำได้ว่าตอนนั้นที่จะปิดคลิปเนี่ยเพราะจะรีบเก็บของ จะรีบออกมาแล้วรีบแบบ คือพยายามจะไม่แบบ สนใจเสียงหรือสมมติถ้ามันได้ยินเสียงมาอีกหรืออะไรโผล่มาอีกเนี่ยคือกะว่า ถ้าโผล่มาอีกรอบเนี่ยคือต้องวิ่งหนีกันแน่ๆแน่นอนนะ ตอนนั้นก็เลยรีบเก็บของรีบเก็บของรีบเก็บของแล้วปุ๊บปุ๊บแล้วก็รีบออกคือแค่ว่า รีบวิ่งออกมาเลย คือไม่ให้ คือเราไม่รู้ว่า เขาจะกลับมาไหมหรืออะไรไหมคือจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพยายามเรียกเขาเนี่ยหรือเราไปอัญเชิญเขาเนี่ย คือเราเข้าใจว่าถ้าวิญญาณ ตายโหงเนี่ยบางทีมันอาจจะมีจิตที่อาฆาตรุนแรงหรือมีความอาฆาตมาตร้ายซึ่งต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราไปทำเนี่ยมันเป็นการลบหลู่ มันแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่า ถ้าเขาไม่โกรธหรือเขาไม่เคืองเราเนี่ยเขาไม่มีทางแสดงตัวมาให้เราเห็นแน่ๆซึ่งสิ่งพวกนี้ มันอาจจะเป็นการเตือนพวกเราว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันแรงมากซึ่งถามว่าเรารู้ไหมเรารู้ แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะถ่ายติดหรือเราจะเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน นั่นแหละคราวนี้พอเรากลับไปเนี่ยเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ย สีดำก็คุยเรามาคุยย้อนหลังกันเลยนะว่าเฮ้ยเงาดำเงาดำที่เห็นขึ้นไปข้างบนนะเห็นใช่ไหมอ๋อเห็น บอกว่าคราวนี้ผมก็เล่าว่าไอ้เรื่องจริงเรื่องเงาดำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราไม่ใช่ไปเจอกันครั้งแรกแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยเจอกันแต่ว่า มันยังไม่ แค่ได้ว่ามันยังไม่กระชั้นชิดขนาดนี้ที่เรา คิดว่าเราจะถ่ายติดได้ชัดขนาดเนี้ยเราก็เลยมาเช็คคลิปดูว่าโหแบบ คลิปนี้ถ่ายติดจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็ บอกความ เขาเรียกว่ามันก็ตื่นเต้นนะเพราะว่า มันถ่ายคลิปเขาเรียกว่าถ่าย คลิปติดได้ชัดขนาดเนี้ย กล่าวว่าโอ้โหคลิปนี้เดี๋ยวเราต้องเอาลงเราต้องเอาลงอะไรแน่ๆอะไรเงี้ยคราวนี้เราก็ตอนนั้นก็จำได้ว่า เราก็ตื่นเต้นกันตลอดที่เราคุยกันหลังจากที่เรากลับมาที่บ้านแล้วนะคือจากที่ความเครียดตอนที่เราผิดแผนกันตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันกลายเป็นหายไปเลยคือไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยกลายเป็นมาตื่นเต้นกันเรื่องที่เราคิดเราใจ ที่เราถ่ายเจอแทนเนี่ย อ่ะคราวนี้ผมปรากฏว่าพอเราเอาคลิปนี้ลงใช่ไหมมันก็จะมี ผมอ่านบางคอมเมนต์ที่เขาว่าเขาเรียกว่าวิญญาณบางคนวิญญาณเงาดำเนี่ยบางศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่ายินหรือยินอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละที่เขาเมนต์มันอยู่ว่าของบางคนมันเรียกคนละอย่างซึ่งผมไม่รู้ว่ายังไงก็ ถ้าใครรู้ยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาอีกทีแล้วกันว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันความเชื่อมันแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวที่ผมคุยกันเนี่ยผมมองว่ามันคือวิญญาณตายโหง ซึ่งอาจจะมีจิตอาฆาตที่โกรธแค้นพวกเราที่เรามาลบหลู่ในสถานที่ของเขาฉะนั้นเราก็เลยมีความกลัวว่าเราก็กลัวว่า จะมีคนมา จะมีวิญญาณเนี่ยเป็นอาถรรพ์มาตามเราถึงบ้านหรือเปล่าแต่ที่บอกคือ ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าตอนเรากลับบ้านแล้วเรารู้สึกว่า เหมือนขนลุกแล้วมีอะไรตามเรามาอยู่ คือด้วยตามความเชื่อของพวกเราเนี่ยเราจะใช้วิธีการสาปแช่งก็คือตะโกนไล่ก็คือไล่ว่าอย่าขึ้นมา เราจะสาปแช่งเหมือนกับว่าไม่เขาไม่ผุดไม่เกิดคือเอาง่ายว่าด่าหยาบๆนั่นแหละด่าหยาบๆไปเลยแล้วก็ มันเป็นความเชื่อนะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ได้ผลทุกครั้งนะเวลาเราสาปแช่งเขาเสร็จ ต้องบอกว่าบางทีมันก็ เขาถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ได้ดีหรอกเพราะเรามาลบหลู่เขาแต่เราก็ ไม่อยากให้เขาตามมาเราเหมือนกันฉะนั้นเราเลยใช้วิธีการสาปแช่งตามคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกอย่างนี้ว่าถ้าผีมันจะกลัวคำสาปแช่งเพราะเขากลัวว่า ตายแล้วจะไม่ได้ผุดได้เกิดอันนี้ที่ผมฟังเขาเล่ามานะซึ่งถามว่าในส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันได้ผล อันนี้ส่วนตัวนะต้องบอกว่าส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันได้ผล ทุกครั้งที่เราถ่ายอะไรพวกนี้ อย่างที่บอกคือถ้าเราเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรตามเรามาเนี่ยเราจะบางครั้งบางทีขับรถกลับไปอะไรเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่า ระหว่างทางเลยนะบางทีมันเริ่มรู้สึกกันว่าวูบขึ้นมาเนี่ย แล้วบางทีไม่รู้สึกผมคนเดียวนะคนอื่นก็รู้สึกนะจนเราต้องจอดแล้วเปิดประตูทุกคนลงรถให้หมดอะไรเงี้ยเราคุยเราก็บอกกันว่า แล้วเราก็จะด่าเขาเลยว่าออกจากรถมาเดี๋ยวนี้ออกจากรถมาเดี๋ยวนี้อย่าตามกลับมาไม่งั้น จะแช่งไม่ให้ผุดไม่เกิดทุกครั้งเราทำแบบนี้กันเสมอซึ่งก็ได้ผลเสมออ่ะอันนี้ตามความเชื่อนะครับ ฟังไว้เป็นความเชื่อเอาไว้ ส่วนเรื่องคลิปนี้ก็ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับว่า จะเชื่อสิ่งที่พวกเราทำไหมหรือคิดว่ามันเป็นการเฟกหรือการแสดงอันนั้นแล้วแต่อันนี้ผมไม่ว่านะครับอันนี้ใช้วิจารณญาณแต่ละบุคคลการตัดสินเอาเองนะครับฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราก็มีความเขาเรียกไงนะเราก็ยังคิดอยู่ว่า คือเราไม่รู้ว่าคลิปที่เรา ทำกันเนี่ย เราจะทำได้อยู่นานแค่ไหนเพราะบางทีอย่างที่บอกว่า ในทีมงานเราหนึ่งคนคือเสียไปแล้วซึ่งเราก็ยัง ถ้าพูดแบบ คนแบบ ที่เชื่อเลยนะอย่างผมเชื่อเลยเนี่ยเราก็จะมองว่ามันอาจจะมีส่วนเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่เราทำด้วยไหมซึ่งถามว่าเราก็เริ่มกลัวกันบางส่วนแม้แต่ว่า น้องตุลหรือพี่แอดเนี่ยหรือพี่นิวเนี่ยก็ยังไม่รู้สึกว่า บางทีเราต้องเขาเรียกไงนะ มันไม่รู้ว่าเบี้ยแก้หลายคนไม่รู้จักเบี้ยแก้กันไหมเบี้ยแก้คือพวกกันพวกอาถรรพ์หรืออะไรพวกนี้คือที่เราก็กลัวว่าเบี้ยแก้ที่เรามีกันอยู่เนี่ยไม่รู้ว่า จะศักดิ์สิทธิ์ได้แค่ไหนหรือว่ามันจะเสื่อม จะเสื่อมมนต์ได้ตอนไหนซึ่งเรายังไม่รู้ซึ่ง ถ้าถึงวันนั้นที่เราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับชีวิตเราแล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำต่ออันนี้พูดถึงอนาคตนะครับเพราะว่า มันก็งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาเนาะแต่ไม่ใช่เร็วนี้นะเพราะเร็วนี้เรายังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นผมแค่พูดถึงว่าสักวันหนึ่งเพราะว่า บางทีการทำรายการพวกนี้หลายคนก็อาจจะรู้เนาะไม่ว่าตามข่าวหรือคนที่ทำรายการพวกนี้ ส่วนใหญ่เขาเรียกว่านะมันมักจะจบไม่ค่อยสวยแม้แต่ ทีมพวกผมเองเนี่ยหนึ่งคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็จบไม่ค่อยสวยฉะนั้น มันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องมีความเสี่ยงเหมือนกันไม่ว่าจะเสี่ยงเรื่องอาถรรพ์ เสี่ยงเรื่อง แต่ที่บอกคือเกิดตั้งแต่ต้นรายการไปแล้วต้นคลิปไปแล้วว่าเรื่องของงูเรื่องของคนบ้าฉะนั้นอันทุกอย่างที่ทำรายการเนี้ยไม่ง่ายนะครับมีความเสี่ยงรอบด้านหมดเลยฉะนั้นสิ่งที่น้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆที่ฟังอยู่นะครับยังไงก็แค่ขอให้ดูความบันเทิงอย่าคิดไปทำตามนะครับหรือไปลองของเองหรืออะไรไปทำเองนะครับสิ่งที่ผมทำกันเนี่ยอันนี้คือ คัดมาแล้วแล้วก็ในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้ปรึกษากับทั้ง มูลที่โปรเจกตึงคนที่เป็นคนที่รู้จักของเราแม้แต่พระ ที่เราก็ยังแบบต้องปรึกษาท่านอยู่อะไรเงี้ยว่าเราต้องทำงี้เกินไหมเกินเลยไหมเพราะบางสิ่งยังมีจริงๆยังมีหลายพิธีกรรมที่เราคิดจะทำแต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าทำอยู่เหมือนกันเพราะว่าบางทีบางพิธีกรรมเนี่ยบางทีเราลองไปถามพระดูเนี่ย พระเขาถึงกับห้ามเลยนะว่าอย่าทำนะไม่งั้น อันตรายถึงตายแน่ๆซึ่งถามว่าถ้าเรา ได้ยินจากพระแบบเนี้ย คือเราคงไม่ฮึกเหิมว่าเอ้ยมันต้องลองมันต้องลองคือบอกเลยว่าถ้าเสี่ยงถึงชีวิตเราไม่กล้าเราจะไม่ทำ เราเอาแค่พออย่างน้อยพอแค่ ถ่ายติด หรือว่ามีอะไรผิดปกติแค่นั้นเรารู้สึกว่าเราซักเซสในสิ่งที่เราทำแล้วฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยงจะสังเกตว่าบางทีถ้าเราเจอแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปสืบว่าไปเข้าไปอยู่ใกล้หรือ ไปแบบเอ้ยไปท้าทายต่อบางทีเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเจอนั่นคือพอละเราจะไม่ท้าเราจะไม่ลบหลู่ต่อละเพราะว่าสิ่งที่เราทำเราเรียกเข้ามาเนี่ยนั่นก็คือลบหลู่จนรู้สึกว่ามันมากเกินพอละถ้าเราทำมากกว่านี้อีกเนี่ยผมกลัวว่ามันจะ เขาเรียกว่ามันจะอันตรายจนเกินตัวเกินไปฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราอย่างที่บอกคือเรา เห็นแล้วเราจบเราพอแค่นั้นนะครับอันนี้หลายคนเข้าใจเนาะก็ยังไงก่อนจบที่นี้นะครับ ตอนนี้ผมมีโครงการที่ว่าอยากจะฟังเรื่องเล่าทางบ้านที่เป็นคลิปเสียงจากทุกๆคนบ้างถ้าใครมีเรื่องน่าสนใจลองอัดคลิปเสียงการเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองแม้แต่เรื่องของคนใกล้ตัวหรือของเพื่อนหรือของปู่ย่าตายายเรื่องน่ากลัวน่ากลัวลองส่งมาลองส่งคลิปเสียงผ่านมาให้ทางเรา ฟังดูนะครับถ้าเกิดเรื่องน่าสนใจยังไงผมจะขออนุญาตเอาคลิปนั้นลงทาง YouTube เหมือนกันนะครับยังไงก็ขอให้ยังไงก็ ลองเล่าไม่ต่ำกว่า5นาทีเนาะลองส่งคลิปผ่านทาง เมสเสจทางเพ ทางแฟนเพจของแก๊งกลัวผีก็ได้นะครับ หรือจะส่งผ่านทาง อีเมล ของแก๊งกลัวผีก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะยังไงก่อนจะลาจากกันยังไงก็ย้ำอีกทีนะครับ ยังไงฝากผัดหมี่โคราชนะครับ4ห่อ100เนาะส่งทั่วประเทศนะครับ รับสินค้าภายใน 1-3 วันนะครับ สั่งซื้อได้ผ่านทาง ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ได้ทั้ง Lazada TikTok Shop แล้วก็ Shopee ยังไงฝากด้วยนะครับ ยังไงก็ส่วนคนที่รอติดตามคลิปล่าท้าผียังไงก็รอหน่อยนะครับ เดี๋ยวว่ารอจนกว่าถ้าถึงเวลาที่เราจะลงแล้วเรายังไม่เจออะไรอีก เราก็อาจจะเลือกคลิปที่เรารู้สึกว่า น่าสนใจมากที่สุดลง แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายติดเจอผีหรืออะไรนะครับ เพราะว่างั้นอยากจะบอกว่าการถ่ายเจออะไรพวกนี้ไม่ได้ง่ายนะครับฉะนั้นบอกเลยว่าเราถ่ายกันเป็น10 10คลิปเลย กว่าเราจะได้เจอคลิปคลิปหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันน่ากลัวแล้วมันหลอนสุดๆแล้วมันถ่ายติดด้วยนั่นแหละครับ สิ่งที่เราเลือกที่ลงในช่อง ในคลิปหรือช่องลง YouTube เท่านั้น อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีลงทาง ตอนนี้เราก็มีลงเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งคือทางเพจทาง Facebook ด้วยเหมือนกันยังไงก็ใครที่ยังไม่ติดตามทางเพจ Facebook ยังไงฝากไปกดติดตามทางเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับอ่ะขอบคุณนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ